ก็โอเคนะครับผม ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว YouTube กันทุกๆคนด้วยครับ วันนี้ก็มาดูข้าวครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปได้หนึ่งอาทิตย์ครับ ยังตัดหญ้าไม่เสร็จเลยครับ ผักบุ้งเยอะมากเลยครับ กขอสี่หนึ่งนะครับผม อันนี้รอยถอนไปเสียมนะครับ ใครรู้บ้างครับ ไอ้กขสี่หนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา อำเภอไหนรับซื้อครับ หรือว่าเห็นเขาว่ามันไม่มีแป้งมันใช่ไหมครับ ใครรู้ก็ลองตอบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เห็นเขาว่าไม่มีแป้งครับ เขาไม่ค่อยซื้อครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยครับ นี่ครับ หรือว่ามีโรงสีไหนที่เขารับซื้อก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนผมจะหว่านผมโทรไปถามทางโรงสีแล้วครับ เขาบอกว่ารับซื้อแต่ว่าผมไม่รู้ว่านาปีเขาจะรับซื้อหรือเปล่าครับ เพราะว่าข้าวมันเยอะครับ พ่อค้าก็เล่นตัวได้ครับ นาปี ใครรู้ที่ขายที่ รับก็ คอมเมนต์บอก หน่อยนะครับ วันนี้ก็ยามเช้าครับผม แดดแรงๆครับ ข้าวก็ได้เดือน เดือนจะสองเดือนแล้วนะครับ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่สิบครับ วันที่สิบ ได้เดือนกะ ได้เดือนก็อีกหกวันครับ ยังไม่สองเดือนครับ ยังต้นยังคืบกว่าๆอยู่เลยครับ มันเป็นข้าวเตี้ยครับ แล้วน้ำท่วมเลยครับข้างล่าง นะครับ ตรงถังฟ้าๆวิ่งยาวครับ น้ำท่วมครับ ข้าวเปื่อยครับ หลังจากใส่ปุ๋ยไปได้ สองวันครับ ปล่อยน้ำไม่ทันครับ ฝนตกหนักเลยครับ แถว สีคิ้วบ้านผมครับ ข้าวก็หนาพอได้อยู่นะครับ เขียวสะอุ่มเลยครับ ทีนี้ก็รอมาดู หญ้า หญ้าลิเกครับ ว่ามันจะขึ้นเยอะหรือเปล่าครับ เดี๋ยวนาปังผมจะลองเปลี่ยนเป็น ใส่ห้าเจ็ดดูครับ ไม่ห้าเจ็ดก็แปดห้าแหละครับ ลองดูถ้าสี่หนึ่งเขาไม่ซื้อผมก็ จะไม่เอาแล้วครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขา จะซื้อหรือเปล่า อันนี้รอยรถติดนะครับ นาโล่มครับ ทุกปีไม่โล่มครับทุกปี แต่ว่าปีนี้ ปี ปีนี้น้ำมันไม่แห้งครับ น้ำแช่ตลอดครับ มันก็เลยไม่แห้งครับ เวลาตอนผมปั่นผมต้องรอเจ้าอื่นด้วยนะครับรอเจ้า ข้างกันฝั่งนู้นครับ เขามาสามคันครับผมคันเดียวครับ ผมต้อง ให้เขาดึงให้ครับ ว่าน้ำลุ่มตรงนี้ก็จมนะครับ จมแต่ละคนาครับ ดูครับข้าว ต้น ก็โอเคอยู่นะครับ ต้นอวบดีอยู่ เสมออยู่ครับ นั่นครับ พอผมฉีดไปยี่สิบไร่ครับ ฉีดซ้ำยาครับ ของผมไม่ต้องซ้ำครับ รอตัดอย่างเดียวครับ ดูครับ ข้าวหางเต็มเลยครับ ที่สูงๆกว่าข้าวไม่ใช่เลยนะครับ ข้าวหางครับ ข้าวดีดครับ มีบิ้งเดียวเลยครับบิ้งยาวนี่ครับตั้งแต่ถังฟ้าลงไปนู่นครับ มีบิ้งเดียวครับบิ้งอื่นไม่มีครับ ผมก็ไม่รู้มันมาจากไหนครับ ดูครับ เต็มเลยครับข้าวดีด งงเลยครับ บิ้งอื่นไม่มีครับมีบิ้งนี้บิ้งเดียวครับ ไอ้ที่ปักไม้ไว้ไม่ใช่เลยนะครับผมหว่านข้าวกินครับ จากไม้ปักลงไปนะครับ หอมปทุมครับ ที่แรกผมซื้อมาสามลูกครับ แล้ว ไอ้น้องคนหว่านมันเอาไป หว่านบิ้งนู้นครับมันไม่รู้ไม่ได้บอกมันครับ มีมันก็ยัง ดูครับล้อคะน้าเข้าไม่ได้เลยครับ ข้าว ข้าวที่ลอตเตอรี่มันตีไม่ถึงอะครับ ออกเต็มเลยครับ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าใครเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ